องค์การบริหารส่วนตำบลหน้าพระลานจับของขวัญวันเด็กจักรยานสองร้อยกว่าคันมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันในวันเด็กแห่งชาติ สร้างความคึกคักสนุกสนานให้กับเด็กๆมาเล่นของเล่นต่างๆอาทิเช่น บ้านลมการระบายสีตุ๊กตาเพื่อให้เด็กมีจินตนาการในการระบายสีและการสร้างสรรค์ศิลปะภายในงานนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าพระลาน มอบของขวัญแก่เด็กๆและเยาวชนที่มาเที่ยวในงานอย่างที่เช่นข้าวเหนียวหมูปิ้งและกล่อง พลาสติกแก้วน้ำไว้สำหรับดื่มสร้างความ ดีใจให้กับเด็กๆที่มาเที่ยวงานเป็นอย่างมากดร.ธนพิพัฒน์วิทูชุลีโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าพระลาน ได้มอบรถจักรยานยนต์พร้อมด้วยสมาชิกชมรมผู้ประกอบการโรงโม่หินและเหมืองแร่ ตำบลหน้าพระลานได้ร่วมบริจาครถจักรยาน มาเป็นจำนวนกว่าสองร้อยคัน วันเด็กปีนี้ได้รางวัลใหญ่มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันภายในงานได้มีการจับรางวัลโดยมีนายสันทัศน์ รันดาเวนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีหัวหน้าส่วนราชการและคณะครูอาจารย์โรงเรียนอนุบาลในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าพระลานเด็กๆในเขต องค์การบริหารส่วนตำบลหน้าพระลานหมู่ที่สามหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าหมู่ที่หกหมู่ที่เก้าหมู่ที่สิบหมู่ที่สิบเอ็ดและสิบสองตำบลหน้าพระลานร่วมกิจกรรมในการนี้ดร.ธนพิพัฒน์วิทูชุลีโชติได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติตามที่กระทรวงศึกษาธิการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปีทุกปีเพื่อให้สังคมตระหนักในความสำคัญของเด็กและเยาวชนของชาติกระทรวงศึกษาธิการจึงได้กำหนดให้วันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปีเป็นวันเด็กแห่งชาติเพื่อรณรงค์ให้ทุกองค์กรและสังคมได้ตระหนักถึงบทบาทและเห็นความสำคัญของเด็กเป็นกำลังของชาติในอนาคต